มาแล้วค่ะ ร้อนๆค่ะคุณผู้ชม
ร้อนๆเลยค่ะ
อืม
ร้อนๆกรอบๆเลยค่ะ
ยี่สิบเลยค่ะพี่ วันนี้จัดมากี่โลพี่
ร้อยโลครับ
ร้อยโลเลยเหรอ โอ
ใช่ครับ
้
ไม่เยอะนะ
คุณผู้ชม หมูหลายตัวอยู่ <laughs>
อืม
โทษค่ะ
ตู้นะจ๊ะ อันนี้มันจะหวานมาก
กรอบ อ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ยังอยู่ที่ระยองค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตลาดจตุจักรบ้านฉางค่ะคุณผู้ชมทุกวันอังคารนะคะ ตักมาเจอร้านไส้ทอดพวงละยี่สิบบาท โคตรถูก โคตรน่ากินเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะนี่ น่าทานมาก น่าทานมากเลยคุณผู้ชม นี่นะคะแล้วก็ราคาคือถูกมากเลยยี่สิบบาทอ่าใครมาเที่ยวนี่ต้องแวะแล้วนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะคะนี่น่าทานมากเลยไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะคะพวงละยี่สิบค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เรามาเจอแบบว่าเอ่อกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีค่ะคุณผู้ชมนี่ยี่สิบนะคะพ่อค้าขนมีดรอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะพ่อค้า
อ่าตั้งตรงนี้ประมาณบ่ายบ่ายสามครับ
บ่ายสามโมง
ประมาณทุ่มสองทุ่มก็
ประมาณไม่เกินสองทุ่ม
ใช่ครับใช่ครับมาที่นี่ได้เลยครับ
อืม วันเดียววันอังคาร
วันเดียววันอังคารครับ มาที่นี่ได้เลย
อ๋อ ราคายี่สิบบาทจริงเหรอคะพี่
ใช่ครับยี่สิบบาทจริง
อ่ะพวงละยี่สิบ
ใช่ครับ
อ๋อ
พวงละยี่สิบ
ค่ะ อืม เนี่ยค่ะกรอบๆยี่สิบนะคะ
ขออนุญาตหยิบค่ะกลัวจะหล่น
อ่า มาแล้วค่ะ ร้อนๆค่ะคุณผู้ชม
ร้อนๆเลยค่ะ
อืม
ร้อนๆกรอบๆเลยค่ะ
อุ๊ยอันนี้ใหญ่นะพี่
โชคดี
<laughs> โชคดีนะเออ
ตามนี้ได้
นะคะ
สิบบาทสิบบาทมีวุ้นเส้นนะคะพี่เข้ามาเลือกได้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
ยี่สิบบาทเลยครับพี่เส้นละยี่สิบเลยครับชิ้นละยี่สิบเลยจ้ะ
ชิ้นละยี่สิบเลยจ้าเลือกได้นะจ๊ะ
มีที่อื่นที่ไปขายไหมคะพี่ บอก เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่
อ๋อ ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะตามนัดแบบประมาณนี้ครับ
ค่ะที่ไหนบ้าง
ตามนัด
เผื่อมี เอฟ ซี ที่นี่จะได้ตามไปทานพี่
อ๋อเจ็ดร้อยไร่วันเสาร์
เจ็ดร้อยไร่วันเสาร์
อ่า วันอาทิตย์ตลาดนิคม
ค่ะ
แล้วก็วัน
จำไม่ได้
วัน จำไม่ได้ วัน
<laughs> แซวพ่อค้าคุณผู้ชม
วันอะไรอ่ะ วันอะไรอ่ะ อ่า
ค่ะ
ไม่ ไม่แน่ใจว่า
ยังไม่แน่นอนเหรอคะพี่ไป
ใช่แต่หลักๆเลยก็คือมีที่นี่เจ็ดร้อยไร่แล้วก็นิคม
อืม อืม
ใช่ครับ สามที่ที่จะไป
ค่ะ จ้ะ
อีกสี่ที่นั้นแล้วแต่วันที่จะ
แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์หรือไงพี่
ใช่ใช่
<laughs> โอเค
สิบบาทสิบบาทร้อนๆเลยจ้า
ยี่สิบเลยครับพี่เลือกดูก่อนครับในจานก็ยี่สิบบาทนะ
ที่เป็นเป็นไส้ส่วนไหนอะคะ
ใช่ครับแต่ฉีดล้างหมดแล้วครับ
ส่วน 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 เขาเรียกว่าไส้อะไรอะ
เป็น
ไส้อ่อน
เป็นไส้กลางๆครับเป็นไส้กลางไม่ใช่ไส้อ่อน
ไส้ อ๋อไส้กลางอืม
ไม่ใช่ไส้ขม
จ้ะ ไม่ขมนะคุณผู้ชม พี่เลือกเลยจ้ะ ในจานยี่สิบ
จานก็ยี่สิบนี่ชิ้นก็ยี่สิบครับ
อ่าเป็นชิ้นก็ยี่สิบพี่ ลองเลือกดู
ถ้าชิ้นตาดีก็ได้ตาร้ายจะเสียแบบนี้แหละ
เออ ตาร้ายจะเสียนิดนึง อันนี้ยี่สิบใช่ไหมพี่ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
ตาตาตา อันนี้
<laughs>
อันนี้เอาไว้ เอาไว้แถม
เออ เอาไว้แถมนะคะ กับแกล้มเด็ดเลยคุณผู้ชม แวะมาซื้อกับแกล้มกันก่อนนะคะ แล้วพอไปเที่ยวนะคะ
ใช่นะ ก่อนลงทะเลก็น่าจะแวะมาซื้อกันบ้างนะ
เออต้องแวะก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ายสามพ่อค้าก็เริ่มทอดแล้วนะอืม
ใช่ครับ อยู่ทะเลไม่มีขายนะกับแก้มแบบเนี้ย
จ้า <laughs> ต้องมาหาพี่เลยนะคะเออแต่ตรงนี้มีวันอังคารวันเดียวค่ะคุณผู้ชม
โทรหาได้
ชาบูเสียบไม้ไหมจ๊ะสิบบาทสิบบาทเลยจ้าฟิวเส้นนะจ๊ะเขาไม่เลือกได้เลยจ้า บาทฝั่งนี้เลย
ขอบคุณมากค่ะ ยี่สิบบาทเลยจ้าชิ้นละยี่สิบจ้า
ชิ้นละยี่สิบ ยี่สิบเลยค่ะ พี่อันนี้เปิดตลาดมากี่ปีแล้ว
ก็ถ้านับถึงวันนี้ก็ประมาณสามครับสองสาม
สามปีอืม
ครับใช่
ชิ้นละยี่สิบบาทเลยจ้ะ
โหยกรอบมากค่ะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
ชาบูไหมจ๊ะเข้ามาเลือกได้นะจ๊ะ
โอ้โห ใหญ่ๆเลยค่ะ ยี่สิบค่ะ พี่คะแล้วก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรอะคะทำไมทำไมอยู่ดีๆแบบมาขายไส้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ขับแก๊ป
ขับแก๊ป
ขายอะไหล่รถ
โอ้
ขายอะไหล่รถยนต์
แล้วก็มาจับจุดที่ไส้ทอดค่ะ
ใช่
เราไปเอาทรงเอาสูตรมาจากไหนพี่ หรือว่าสูตรในวงเล่าหรือไงพี่
ทำ ทำชิมกันเองในวงเล่าเนี่ย
อ๋อทำทำชิมกัน <laughs> อ๋อโอเค
กับ กับคนทอดเนี่ย ชอบทำกับข้าวกันอยู่แล้วไง
จ้ะชอบทำกับข้าวกันอยู่แล้วค่ะ นี่อันนี้สามอันเยอะมากเลยคุณผู้ชมโคตรคุ้มเลย
สี่สิบบาทจ้า
ใช้เวลาทอดนานไหมคะพี่กระทะหนึ่งอะ
ประมาณห้านาทีประมาณนั้น
ห้านาทีอ๋อไม่นานนะ
ใช่ครับ นานอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยหนูว่าไม่นานนะห้านาทีได้อยู่นะถ้าทอดแบบไวๆนะคุณผู้ชมทันขายอยู่
ครับ เฉพาะคนยืนอยู่เฉยๆภายในห้านาทีผมก็ว่านานอยู่ใช่ไหม คนเขารอก็รอไม่ได้นะ
เออแต่แต่ถ้าคนรอนี่รอไม่นานนะคะ
ไม่ได้สองนาทีก็นานแล้ว
เออ วันนี้จัดมากี่โลพี่
ร้อยโลครับ
ร้อยโลเลยเหรอโอ
ใช่ครับ
้
ไม่เยอะนะ
คุณผู้ชมหมูหลายตัวอยู่
หมูร้อยตัว
<laughs> หมูหลายตัว พี่เอาอะไรกับแก้มได้เลยเด็ดเลยยี่สิบ
ตอนนี้หมูตายไปร้อยตัว
หมูตาร้อยตัวนะคะ ยี่สิบยี่สิบเลยค่ะกรอบๆค่ะไม่ขมนะคะ
ยี่สิบเลยครับ ในจานก็ยี่สิบบาทนะครับ
ในจานก็เยอะเลยนะพี่ยี่สิบ
เอาจานนี้เลยเนาะ
อ่า
โอเค
ไส้ทอดไหมคะ ชิ้นละยี่สิบบาทเลยจ้า
บาทสิบบาทฟรีวุ้นเส้นนะจ๊ะเขาไม่เลือกได้นะจ๊ะ
แล้วกินได้เลยนะจ๊ะ
สิบบาทสิบบาทฟรีวุ้นเส้นนะจ๊ะเขาไม่เลือกได้นะ
ยี่สิบบาท แล้วชิ้นใหญ่ๆได้นะ
เลือกได้ค่ะลูกค้า อันนี้ยี่สิบยี่สิบค่ะอันนี้ยี่สิบเหมือนกันถ้าเป็นในจาน
ในจานก็ยี่สิบบาทนะครับ
ไม้ละสิบบาทสิบบาทฟรีวุ้นเส้นนะจ๊ะเขาไม่เลือกได้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ของพี่นะจานนี้นะ
ยี่สิบเลยค่ะพี่
สบู่เสียบไม้ไหมจ้าร้อนๆเลยนะจ๊ะสิบบาทสิบบาทฟรีเส้นนะจ๊ะ เมลน้ำจิ้มเราอะไรเปลี่ยนของอะไรแล้วปะ
ขายดีมากค่ะ โทษค่ะ
ขาวทุกตู้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ทางนี้ได้นะครับทางนี้ได้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ของพี่สองชิ้นนะครับ
ชิ้นนะจ๊ะ
ขอบคุณเสียบไม้ไหมจ๊ะเลือกได้เลยจ้า ค่ะฝั่งนี้เลยค่ะพี่เลือกได้เลย
หนูพี่อันเบลอเลย
สิบบาท
<laughs>
<laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วพี่นะ
ไปกินลงสาหร่ายวากาเมะค่ะ
ครับได้ครับ วางได้เลยครับพี่
ก็เลยของ
ของพี่สามชิ้นนะครับ
วางได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเราเลือกนะคุณผู้ชม
เสียบไม้ไหมจ๊ะสิบบาทสิบบาทฟรีวุ้นเส้นนะ
ยี่สิบ นะ
ไม่จิ๋วแล้วมองใหญ่เลย
เลือกได้เลยจ้า
เลือกเอาเลยนะคะ พวงไหนพวงไหนนะคะนี่
ครับ
ของเรา
ได้จ้า
ยี่สิบ
นะคะ
สวัสดีจ้า เลือกได้จ้าลูกค้า
เลือกหยิบวางได้เลยนะจ๊ะ
เลือกใส่ไหนพี่ เลือกใส่ไหน <laughs> ไม่มีที่วาง <laughs>
ในจานก็ยี่สิบเลยนะครับพี่
อ๋อในจานก็ยี่สิบเหรอคะ
ใช่ครับ
จ้า
ได้ค่ะ ผมไหมพี่
ฮะ ฉีดล้างทุกเส้นเลยครับ
สวัสดีค่ะเฮีย
ฉีดล้างทุกเส้นค่ะ
เฮียของเฮีย เดี๋ยวหนูโทรหาเฮียนะเดี๋ยวหนูถึงบ้านก่อน
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรนะพี่
ค่ะ
หืม
มะขาม
ใช่ครับน้ำจิ้มมะขาม
แจ่วแจ่วใช่ไหมพี่
ไม่ไม่น้ำจิ้มมะขามธรรมดาครับ
อ๋อไม่ใช่แจ่วโอเคโอเคจ้ะ
จะจะออกไปทาง ไอ้พวกน้ำจิ้มไอ้ เอ่อลูกชิ้นน่ะ
อืมจ้าจ้า
คล้ายๆกัน แนะนำไม่ต้องจิ้มดีกว่า
ไม่ต้องจิ้มดีกว่า โอ
อร่อยลอ้งดูดิ
จ้า นัวอยู่แล้ว <laughs>
สิบบาทจ้ะ
ขายของไม่เคยจะไปไหน
ไม่คมจ้ะ
ผมหมักอร่อยกว่าน้ำจิ้มอยู่แล้ว
อืม
ลองด้วย
ลองดูนะคะ ลองดู
จะปูเสียบไม้ไหมจ๊ะไม้ละสิบบาทสิบบาทฟรีทุกเส้นนะจ๊ะ เข้ามาเลือกได้นะลูกสั่งไว้ได้นะ
นะคุณผู้ชมก็
ของพี่สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใครที่มาเที่ยวระยองนะ
ขอบคุณครับ
นะคะ ก็มาหาไส้ทอดพวงละยี่สิบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีที่ประจำนะคะ ต้องเดินหานะคะ ทุกวันอังคารเนาะ เปิดร้านประมาณบ่ายสามโมงไม่เกินสองทุ่มนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ยี่สิบบาทค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อค้ามากนะคะ แม่ค้าขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันคุณผู้ชม ชิมหน้าร้านเลยนะคะ ขายดีมากๆเลยนู่นค่ะ ยี่สิบบาทนะคะพวงละยี่สิบนี่ ตักเอามาสองอัน
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
อืมนะคะ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องจิ้มก็นัวแล้ว อร่อยแล้วนะคะ มาชิมกัน นี่ นี่ข้างในไส้เขาล้างสะอาดเลย
มันต้องใส่น้ำแข็ง
นี่ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันว่าขมไหม
เป็นขวดก็มีจ้ะขวดเดียวยี่สิบสามขวดห้าสิบแก้วเท่าไหร่คะแก้วยี่สิบไอ้ยี่สิบห้า
อืม ไม่ขม อืม คุณผู้ชมเอาจริงอ่ะ ไส้เขาไม่ได้เหนียวนะ แต่แบบ ไม่ได้กรอบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่าเขาแบบเหมือนต้มอ่ะ ต้มก่อนแล้วก็มาทอดอ่ะ อืม แต่ว่าไม่เหนียว อร่อยนะ แล้วก็ล้างดีด้วย อืม สะอาด ไม่ขม อืม นะ อืมแต่ว่าถ้ากินกับจิ้มแจ่วน่าจะดีมากๆ อืม แล้วก็มีช่วงที่แบบกรอบๆว่าไหม อืม
อันนี้มันจะหวานมาก
กรอบ คุณผู้ชม อร่อยเลย อืม พวงละยี่สิบ ราคาถูก อร่อย อ่ะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลองถมบ้านฉาง จตุจักรบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ ก็คุณผู้ชม เดี๋ยวตักไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ ไส้ทอดยี่สิบค่ะ